อ้าวสวัสดีครับน้องๆวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะ
อ่าสอบถามก่อนดีกว่าว่ารู้จักเพจเที่ยวฮ่องกงมันๆจากที่ไหนเอ่ย
เฟซบุ๊กค่ะ
Facebook เข้าไป search ดู
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเจอใช่ไหมครับอ่าครั้งแรกที่เราอ่าคิดว่าก่อนที่จะมาที่เราไปเห็น ในเพจเนี่ย ความรู้สึกแรกที่เราเห็นคือมีความมั่นใจขนาดไหนที่มากับเพจเรา
ก็มั่นใจนะคะ ก็เห็นมีดารามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามีดารามามูกับเพจเรานะครับแล้วก็เจ้าของเพจนี่ก็เป็นดาราเก่าด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นศิลปินยุค เก้าสิบ เก่าหรือพี่ตี้ทิกแท็กโทของเรานะฮะ ก็เลยมั่นใจจองทัวร์มากับเราครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ครั้งแรกค่ะ แล้วก็ไม่ได้หาที่ไหนอีกเลยค่ะเพจนี้เพจเดียวใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้หาที่ไหนอีกเลย ดูแล้วแบบว่าน่าน่าจะมาแล้วได้ครบ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับพอมาแล้วคลิปเป็นอย่างนั้นไหมพอมาแล้วได้ครบไหมฮะ
เป็นค่ะ
ครบเลยค่ะ
ครบค่ะ
เอ่อการเดินทาง
ได้ความรู้ด้วยค่ะพี่
อ่าได้ความรู้จากไกด์ด้วยนะครับไกด์ท้องถิ่นอ่าการเดินทางรถเป็นไงครับสะดวกสบาย
ใช่ค่ะ สะดวกสบายค่ะ
สะดวกมากเลยค่ะรถ
แอร์เย็นอยู่นะ ไม่ค่อยมีที่นั่งมีแต่ที่นอน
คิดว่าจะได้กลับมาเร็วๆนี้
เอ้แล้วก็ไกด์เป็นไงครับไกด์วันนี้ให้ข้อมูลครบถ้วนไหม
ครบถ้วนค่ะ
ควรค่ะ
บริการดีมากเลยค่ะ
อ่า ได้เลยครับแล้วก็ยังไงแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจเราด้วยนะแล้วก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากมาฮ่องกง นะครับ
แนะนำเลยค่ะ
อ่าวันนี้ก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆนี่แผ่นทองแผ่นทองให้ให้ผู้นำของเราก่อนอ่ะ
โอเคขอบคุณ
เดี๋ยวค่อยไป
ค่ะ
ค่อยไปตัดแบ่งกันนะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเดี๋ยวยังไงแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆแล้วก็เดินทางกลับไทยโดยสวัสดิภาพนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับสาธุเอาอย่างน้อยถามก่อนที่อ่าทิ้งท้ายดีกว่าเราคิดว่าวันนี้เราเฮงไม่เฮงครับ
บ๊ายบา ย เฮ้
ปังไม่ปัง
ปังค่ะ
รวยไม่รวย
รวยค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับผม
บ๊ายบาย
อ้าวที่แรกครับ รีพาวส์เบย์ครับผมสำเร็จสำเร็จทุกคน โอเค เหยียบขึ้นไปได้เหยียบขึ้นไปได้ จับเพื่อน โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าลงมา อ่า อ่ารูปลงสามครั้งโอเค เป็นคู่กันก็รูปพร้อมกันครับ อ่า ไม่ต้องครับไม่ต้องอธิษฐาน อธิษฐาน ขอให้สำเร็จสำเร็จ อ่า นึกว่ามิสแกน โอเค อ่า ถูกต้อง ตรงกลาง รูปเป็นเลขแปด โอเค เก่งครับ ซ้าย ขวา โอเค อ่า ถูกต้อง เหยียบได้ครับ เหยียบได้ แต่ระวังหงายหลังนะ ขึ้นไปแตะแล้วก็ ถอยหลังลงมา อ่า ขึ้นไปแตะปุ๊บถอยหลังลง ไปแตะปุ๊บถอยหลัง อ่า โอเค อ่า อ่า รูปเป็นเลขแปดเลย อ้าว ที่ที่สองครับ ทองคำกุ้นยำหมิว ขอให้ได้ยอดเงินตามที่ขอนะครับ สาม อ่า เสร็จแล้ว อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ วนด้านบนพอ โอเค อ่าวนแค่ควันธูปตัวเองก็พอครับ ตรงธูปตัวเองก็พอ โอเค อย่างนั้นแหละสามครั้ง อ่า แค่นั้นพอ ของเรานี่ได้เยอะกว่าคนอื่น <laughs> เราคุยเราตรงนี้ก่อน เร็วๆครับ เราจะได้กลับมาคล่องตัวไวๆ อ่า ทำเร็วได้เร็ว เออ อ่า เรียบร้อยครับ สำเร็จสำเร็จนะครับ เออผู้ชายแตะจมูกถึงเอาจมูก อ่าหวังต้าเซียนครับผมสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน รูปตรงกลางครับเขียวขาวเห็นไหม เอ โอ้ไม่ต้องชูเยอะ <laughs> รู้สึกว่าปีเสียหน้าจะฟินแล้วนะ
นี่หนูอย่างนี้เปิดกระเป๋าของ
<laughs>
รูปรูปกี่รอบ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว ตรงนั้นก็รูปทีเดียวพอครับปีเสียหน้าฟินหมดแล้วล่ะ อ้าวมิสแกรนด์ทั้งหลาย สำเร็จสำเร็จนะครับ เฮงเฮงเฮง อ่าแชร์กงหมิวครับ นี่ ควันทูบเข้าตากันใหญ่เลย
現身今日沙田車公廟拜神祝福鬼節，車公爺爺庇佑各位拜個善信，闔家平安，個個身體健康，紅妝無爛無病無痛，再次不如和還一心，小咩步走，貴人扶持啊！今日拜個車公爺爺啦，順風順水順人意啊，多財多福多平安，萬事亨通，人事如意，財運亨通，人財亨意啊！福安莊頭迎合福，一聲高照日立天祥啊！今日拜個車公，路路亨通，財運亨通，心想事成，車公賜福，神恩庇佑啊！沙土沙土沙土，
พร้อมกัน
興興興，
เฮ้ย
女女女，興興女女，冧女冧女，沙土沙土沙土。
โอเคปักธูปครับ ผมเจียมก่อน อ่าลงมาด้านหลังครับ อ่าถูกต้องแล้วก็ตีสามครั้ง โอเค โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
泰國善信
ทุกท่านค่ะยิ้มแย้มแจ่มใส
嚟到車公廟，
ท้ายแล้ว
車公保佑合家平安，
เวลาขอพรไว้รับ
身體健康，心想事成，個個香爐火。
ข้างหน้าเลยใครมาก่อน มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาพร้อมกันเลยค่ะ
無災又無阻。Okay, now together, 歪車公神
คำนับสามที สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
興興興，
เฮงเฮงเฮง
來來來，
รวยรวยรวย
興興來來，
เฮงเฮงรวยรวย
攬來攬來，
ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
อ่า นี่เฮงไม่เฮง รวยไม่รวย อ่า สาธุครับผม